หมดปัญหาเงินไม่พอเที่ยวสงกรานต์ ห้า เทคนิคจัดสรรงบสุดชิลเที่ยวได้ยาวๆไม่ง้อเงิน สวัสดีครับ สงกรานต์นี้ใครๆก็อยากไปเที่ยวใช่ไหมครับ แต่คุณเป็นอีกคนนึงหรือเปล่าครับที่อยากจะชิลแต่กังวลใจว่างบน้อย แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับเที่ยวสงกรานต์อย่างประหยัด ให้คุณสนุกสุดเหวี่ยงได้ชิลช่วงสงกรานต์อย่างยาวๆ โดยไม่ต้องห่วงเรื่องเงินมาฝากกันครับ หนึ่ง วางแผนล่วงหน้า จองตั๋วเครื่องบินหรือว่าที่พักล่วงหน้าจะช่วยประหยัดได้มากเลยนะครับ ยิ่งจองเร็วเท่าไหร่โปรโมชั่นยิ่งถูกเท่านั้น แต่อย่าลืมเปรียบเทียบราคาก่อนตัดสินใจด้วยนะครับ ในทางตรงกันข้ามบางครั้งพวกตั๋วแล้วก็ที่พักแบบ last minute หรือโปรไฟไหม้ก็จะช่วยคุณประหยัดได้มากเช่นกันครับ แต่คุณอาจจะต้องยอมรับว่าอาจจะมีทางเลือกที่น้อยลงด้วยนะครับ สอง พักโฮสเทลสวยๆชิลๆ นอกจากช่วยคุณประหยัดแล้วยังอาจทำให้คุณได้พบเพื่อนใหม่ๆ หรือเจอรักแท้ที่ตามหามานาน และยิ่งถ้าไปเป็นแก๊งเดียวกันจองห้องพักรวมยิ่งถูกเวอร์นะครับ สาม มองหาข้อเสนอพิเศษดีลสุดคุ้มและโปรโมชั่นท่องเที่ยวจากเว็บไซต์หรือแอปท่องเที่ยวดูด้วยนะครับ รับรองว่าสงกรานต์นี้หรือเทศกาลไหนๆ คุณก็ประหยัดได้อีกเยอะครับ สี่ ทำอาหารทานเองกับเพื่อนๆ มันกว่าที่คิดทั้งสนุกทั้งประหยัด และสร้างความทรงจำดีๆในทริปอีกด้วยนะครับ ห้า ลองใช้แอปบริหารจัดการการเงินในระหว่างท่องเที่ยว เช็คบัญชีควบคุมการใช้จ่าย ก็จะเป็นอีกตัวช่วยให้คุณใช้เงินไม่เกินงบครับ พยายามใช้จ่ายกับสิ่งที่คุ้มค่าและมีความหมาย ไม่ใช่ฟุ่มเฟือยจนเงินขาดมือนะครับ สุดท้ายนี้ผมหวังว่าทุกคนจะได้ท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์นี้อย่างมีความสุขกันนะครับ แล้วอย่าลืมแชร์เคล็ดลับการท่องเที่ยวสงกรานต์ของคุณหน่อยนะครับ ว่าคุณวางแผนยังไงให้ทริปสนุกและประหยัด ผมและคนอื่นกำลังรอฟังอยู่นะครับ ผมหวังว่าเคล็ดลับที่แชร์วันนี้จะช่วยทำให้คลิปสงกรานต์ของคุณมีความสุขและคุ้มค่ามากขึ้น แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องของผมเพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับดีๆในตอนต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ